ที่ห้องประชุมโรงแรมคูนถนนซอยแบริ่งที่ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนายสุภมิตรชินศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนพัฒนาพื้นที่คุ้งบางกระเจ้าที่อำเภอพระประแดงนะครับคือตามที่นายวีรชาติคงอภัยผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์และข้อมูลเพื่อการพัฒนาจังหวัดสมุทรปราการนั้นเป็นผู้จัดทำขึ้น ที่ประชุมก็ได้เชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์มณฑาทิพย์สมมีชัยซึ่งเป็นอาจารย์ประจำคณะวนศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษถึงแนวทางการวิเคราะห์ข้อมูลพื้นที่บางกระเจ้า โดยที่ประชุมมีดร.วิชัยจันทร์จำรูญประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการ จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนตลอดจนเครือข่ายภาคการเกษตรภาคสิ่งแวดล้อมแล้วก็ประชาชนในพื้นที่โดยรอบเข้าร่วมการประชุมจำนวนมาก ส่วนการประชุมนั้นเป็นการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนร่วมกันกำหนดแนวทางและก็ยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่คุ้งบางกระเจ้าให้ครอบคลุมได้ร่วมวิเคราะห์ทบทวนรวมถึงการรับฟังความคิดเห็นและก็การนำเสนอข้อมูลผลการดำเนินการปัจจัยต่างๆแล้วก็แนวโน้มต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น รวมถึงการเปลี่ยนแปลงเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการจัดทำแผนพัฒนาพื้นที่คุ้งบางกระเจ้าระยะปีพ.ศ. 2568 ถึง 2572 ครับ
ครับ วันนี้นะครับเป็นการประชุม จัดทำแผนพัฒนาคุ้งบางกระเจ้านะครับปี 68 ถึง 2572 นะครับเพื่อรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในคุ้งบางกระเจ้าและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับโดยมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อรับฟังความคิดเห็นแล้วก็มาจัดทำแผนนะครับเพื่อพัฒนาคุ้งบางกระเจ้านะครับโดยเรา มีอยู่3ประการนะครับที่ให้ความสำคัญก็คือเรื่องการจราจรนะครับ เรื่องเขื่อนนะครับแล้วก็เรื่องขยะนะครับซึ่งปัจจุบันอบท.ได้ดำเนินการ ในบางส่วนแล้วครับการจัดทำแผนครั้งนี้ก็คือการจัด ให้มีการดำเนินการอย่างเป็นระบบระเบียบนะครับแล้วก็จะได้พัฒนาคุ้งบางเจ้าตามแนวทางที่พี่น้องประชาชนต้องการครับขอบคุณครับ